สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำช่วงกลางวันแกว่งตัวระหว่างบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์นะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ หนึ่งศูนย์สี่จุดสี่สาม ถึง หนึ่งศูนย์สี่จุดห้าสาม จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบห้าจุดสามสอง ถึง สามสิบห้าจุดสี่แปด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์โดยมีปัจจัยกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีดีดตัวขึ้นท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยขณะที่นักลงทุนมีความกังวลเรื่องภาวะเงินเฟ้อและการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางหลายแห่งด้านนางเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐกล่าวว่ามีความเป็นไปได้ที่การขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะจะติดลบเป็นเวลาสองไตรมาสซึ่งเป็นเกณฑ์บ่งชี้ถึงภาวะเศรษฐกิจถดถอยแต่เธอเชื่อว่าเงินเฟ้อจะชะลอตัวลงขณะที่ยังคงมีการจ้างงานเต็มศักยภาพด้านราคาบิตคอยน์ร่วงลงใกล้หลุดระดับ สองหมื่น ดอลลาร์โดยถูกกดดันจากดัชนีฟิวเจอร์ที่ดิ่งลงกว่า สี่ร้อย จุดด้านค่าเงินเยนนะคะร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปีด้านค่าเงินบาทยังคงอ่อนค่าต่อเนื่องจากการที่กระทรวงการคลังต้องการให้ธนาคารแห่งประเทศไทยควบคุมเงินบาทมากขึ้นราคาทองคำยังคงยืนอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปของระยะกลางระยะสั้นจะมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนปี สองห้าหกห้า อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ สาม เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนปี สองห้าหกห้า ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นหกร้อย บาทขายออก สามหมื่นเจ็ดร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นสี่สิบเจ็ด บาท สิบสอง สตางค์ขายออก สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนปี สองห้าหกห้า สรุปรวมนะคะของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะเป็นบวกไปที่ ห้าสิบ บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้าง ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ